ทุกอย่างให้ล่ะมีในมื้อนี้ได้อจ้ะอาจจะเป็นของขวัญบ่ใหญ่แล้วก็บ่หลายแต่ก็ให้ด้วยใจเด้อจ้าพ่อจ้าขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้พ่อเปิดเองเลยเด้อจ้า
เซอร์ไพรส์ครับลูกสาวยังสิมอบยังให้อีพอ ว้าว ทองครับ นี่ใส่เลยนะ
เดี๋ยวให้แม่ใส่ให้ดีกว่านะคะ
มาครับอ่ะให้ลูกสาวเฮงเฮงดังดังปังปังพอกับผ้าสู่ พอกับผ้าสั่งผ้าหาลูกกับสารต่อสิ่งที่ดีๆ คิดดีทำดีสิ่งที่ดีๆ ตามมาให้อีหลาสู่ไปน้ำ เอฟ ซี สาวน้อยแพง สู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง พอคนนี้กับสีมอบสิ่งที่ดีผ้าสั่งผ้าหาตลอดไปเด้ออีหลาเด้อเฮงเฮงปังปังอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผมขอฝากพี่ไส้ผมน้ำนะครับ